มีอีกไหม
มีบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งค่ะเหลืออีกไม่กี่วันนะคะวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ต้องเข้าคูหาค่ะวันนี้ดูการหาเสียงก็คึกคักช่วงโค้งสุดท้ายวันนี้เริ่มจากพรรคภูมิใจไทยค่ะ คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรค แล้วก็แกนนำของพรรคก็ขึ้นหาเสียง วันนี้เป็นรถตุ๊กๆอย่างที่เห็นนี้ค่ะ ที่พระนครศรีอยุธยาก็แห่ไปรอบเมืองเลยค่ะประชาสัมพันธ์เบอร์ของพรรคภูมิใจไทย 37 บรรยากาศก็จะมีแฟนคลับมาโบกไม้โบกมือให้กับทางหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย หลังจากนั้นก็ลงพื้นที่ที่ตลาดเจ้าพรมช่วยผู้สมัครของพรรคหาเสียงกับพ่อค้าแม่ค้าก็จะเป็นบรรยากาศของตลาดเช้าแล้วก็เป็นสไตล์ของนายกอนุทินด้วยที่ไปตลาดก็ต้องแวะชิมอาหารแวะซื้ออาหารตามร้านเป็นการหาเสียงแบบชิลๆค่ะ ทีนี้ระหว่างที่หาเสียงของภูมิใจไทยไปเจอกับผู้ช่วยหาเสียงของพรรคประชาชน ไปเจอคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหาเสียงอยู่ในตลาดเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวดูนะคะว่าพอเจอกันจะเป็นยังไง
สวัสดีครับพรรคภูมิใจไทยสวัสดีครับ
โอ้ยอย่าดันค่ะอย่าดันเดี๋ยวจะล้มค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะพรรคไหนก็รักกันเหมือนเดิมค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใช่ครับที่บางบานครับผม
ไม่ว่าคุณธนาธรหรือว่า
เจอกัน
เจอกันโบกไม้โบกมือตอนแรกทางคุณธนาธรก็พูดโทรโข่งทักทายก่อนภูมิใจไทย
สวัสดีครับภูมิใจไทยเมื่อกี้
ค่ะ แล้วก็เดินเข้ามามีจับไม้จับมือมีพูดคุยกัน แล้วก็ถามว่าไปตรงไหนมาแล้วเดี๋ยวจะไปทางไหนต่อ ค่ะ นี่อยุธยานะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานมาบอกว่าการหาเสียงบางช่วงของคุณอนุทินโดนพ่อค้าแม่ค้าถามเรื่องห้ามชาวนาเผาตอสั่งข้าวด้วยคุณอนุทินก็ต้องพยายามอธิบายให้กับชาวบ้านทราบค่ะว่ามันส่งผลกระทบต่อมลพิษแล้วมันก็ผิดกฎหมายด้วยพ่อค้าก็บอกว่าชาวนาลำบากมากตอนนี้ ชาวบ้านบางคนก็ตะโกนบอกว่าถ้าได้เป็นแล้วขอให้มาเดินแบบนี้ด้วยนะ
นี่ครับ
ค่ะ
ขณะที่การหาเสียงของทางพรรคประชาชนนะครับนอกจากคุณธนาธรแล้วนะครับที่ไปหาเสียงที่อยุธยา เดี๋ยวช่วงเที่ยงครับคุณเท้งนะครับคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับหัวหน้าพรรคจะไปหาเสียงกับทางบรรดาคนทำงานนะครับที่ตลาดรวมทรัพย์ย่านอโศก ส่วนคุณพิธาครับจะไปหาเสียงช่วงเย็นนะครับที่สมุทรสงครามและก็สมุทรสาคร ขณะที่เมื่อคืนนี้คุณพิธาครับไปปราศัยที่หาดบางแสนคนเนี่ยก็ไปฟังกันแน่นขนาดนะครับ ถึงขั้นที่คุณพิธาเนี่ยต้องถามคนบางแสนว่านี่บางแสนหรือบางส้ม เนี่ยฮะ นอกจากนี้ครับคุณพิธายังร่วมกับคนที่มาฟังการปราศัยสร้างปรากฏการณ์ทะเลดาวกันด้วยนะครับลองดูครับ
เอ๊ะนี่มันบางแสนหรือบางส้มเนี่ย คราวที่แล้วปี 66 มาทะเลก็บอกไม่หนีร้อนก็ไม่หนีรัก คราวนี้ก็ยังหนีไม่ได้ทั้งรักทั้งร้อนเหมือนเดิม คราวนี้จะส่งคลื่นแห่งความหวังจากบางแสน ส่งไปทั่วทั้ง10 เขตชลบุรี ให้ทั้งชลบุรีเป็นสีส้มได้หรือไม่
ปรารถนาสิ่งใดกัน สิ่งที่ฉันนั้นเฝ้าคอย มีชีวิตอย่างเลื่อนลอย
นี่คือพรรคประชาชนนะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนอีกหนึ่งพรรคครับ พรรคเพื่อไทยครับ นี่นะฮะอาจารย์เชนยศนันท์วงศ์สวัสดิ์ครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยครับวันนี้ครับมีกำหนดการลงพื้นที่ภาคใต้ครับ ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็พัทลุงครับ โดยเมื่อสักครู่ก่อนขึ้นเครื่องนะครับอาจารย์เชนเจอกับทางคุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของทางพรรคภูมิใจไทยที่เดินทางไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยเช่นเดียวกันครับ ต่างฝ่ายต่างก็ทักทายอย่างเป็นกันเองนี่ฮะ
อืม
นี่ครับ ขณะที่ใน Facebook ของอาจารย์เชนครับเช้านี้มีการโพสต์คลิปหาเสียงพื้นที่ภาคอีสาน ไปมา9จังหวัด20เวทีใน3วันบอกว่าพรรคของเราเองเนี่ยเกิดแล้วก็ได้รับโอกาสเข้ามาทำงานจากพี่น้องเกษตรกรและคนรากหญ้าภารกิจสำคัญของเราก็คือทำให้พี่น้องไร้จน ผ่านนโยบายของเรานะครับซึ่งเราทำมาโดยตลอดแน่นอน ลองดูครับ
ของพี่น้องประชาชนครับ เราหาเงินมาหาเงินลงมาสู่พี่น้องประชาชนครับไม่ได้เอาไปใช้เองครับพี่น้อง ว่าที่ นายกคนต่อไป ศาสตราจารย์ดร.ยศชนะวงศ์สวัสดิ์อาจารย์เช ไม่มีที่นี่ก็ไม่มีพวกเราครับพ่อแม่พี่น้อง กราบคารวะพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับ และวันนี้ถ้านักวิทยาศาสตร์เป็นนายกรัฐมนตรีพี่น้องกินดีอยู่ดีแน่นอนครับพี่น้องครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ส่วนอีกหนึ่งพรรคครับประชาธิปัตย์นะฮะเช้านี้ครับคุณผู้ชมครับคุณชวนหลีกภัยครับอดีตนายกรัฐมนตรี ไปขึ้นรถแห่หาเสียงนะครับที่เทศบาลนครยะลานะครับที่จังหวัดยะลาขอคะแนนเสียงครับออดอ้อนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับในยะลาให้ช่วยกันเลือกผู้สมัครของทางพรรคประชาธิปัตย์ยกจังหวัด พร้อมกับมีการประชาสัมพันธ์นะครับผลงานรวมไปถึงนโยบายต่างๆของพรรคยืนยันนะครับว่าพรรคมีความตั้งใจครับที่จะทำการเมืองให้เป็นการเมืองสุจริตขจัดภัยทุนเทาออกไปจากสังคมซะคุณชวนเนี่ยได้มีการตระเวนขอคะแนนนะครับโดยใช้รถหาเสียงพูดปราศัยไปตามพื้นที่ต่างๆด้วยตัวเองนะครับลองดูครับ
ส่งเสียงนี้มาด้วยตัวเองครับพี่ฝากเบอร์6ฝากเบอร์27ไปกับ 7บัตรสีชมพูเป็นเบอร์พรรคครับก็พี่น้องชาวยะลาที่เคารพทุกคนนะครับ ผมได้ชวนหลีกภัยครับส่งเสียงนี้มาด้วยตัวเองครับพี่น้องครับขอกราบขอบพระคุณพี่น้องครับ
คุณผู้ชมครับซึ่งเรื่องของการขจัดทุนเทาเนี่ยนะครับทางประชาธิปัตย์เองเนี่ยก็ยังได้มีการโปรโมทคลิปหาเสียงภายใต้แคมเปญล้างประเทศต้องใช้น้ำสะอาด อัญเชิญแม่พระธรณีบีบมวยผมสัญลักษณ์ประจำพรรคมาทำเป็นคลิปสั้นขจัดทุนเทานี่ฮะลองดูครับนี่เห็นไหมล่ะ นี่อีกา
ค่ะ
กากะแล้ง นะ นี่ อุ้ยตาย
ล้างประเทศ ต้องใช้น้ำสะอาด ไล่เทาเลือกฟ้ากา 27
นะ
ค่ะ
เห็นไหมล่ะ
คลิปหาเสียงของประชาธิปัตย์ค่ะ
นี่นะฮะ